สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง Alcatraz ผจญอัศวินแห่งคริสตัลเลีย ผู้เขียน แบรนดอน แซนเดอร์สัน ผู้แปล วัชรวิทย์ เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี นวนิยายผจญภัย นวนิยายแปล คำโปรย เมื่อ Alcatraz ต้องเผชิญอันตรายในบ้านเกิด Alcatraz ได้รู้ความจริงน่าตระหนกว่าเขาถูกลักพาตัวไปตั้งแต่ยังแบเบาะ ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือบรรณารักษ์จอมโฉดอย่างแม่ของเขานั่นเอง Alcatraz ต้องทำใจและรับมือกับพ่อผู้ห่างเหินและทำตัวแปลกๆ เพื่อนสนิทอย่างบรัสติลก็ถูกยึดเกราะยึดดาบตอนที่พวกเขาต้องการอัศวินเก่งๆ ส่วนปู่สเมตรีก็สายทุกสถานการณ์เช่นเคย ทั้งๆที่ต้องไปช่วยเมืองที่ถูกล้อม Alcatraz กับพวกสเมตรีต้องเผชิญบรรณารักษ์จอมโฉดสุดชั่วที่หวังจะทำลายอัศวินแห่งคริสตัลเลียให้แตกกระจาย หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 240 หน้าราคา 270 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ Words Wonder นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย